หน่วยที่ 4 กิจกรรมความเป็นไทย รายวิชากิจกรรมลูกเสือวิสามัญ 1 สาระการเรียนรู้ในหน่วยที่ 4 จะประกอบด้วย 1 ความหมายของความเป็นไทยและเอกลักษณ์ไทย 2 กิจกรรมการอนุรักษ์ความเป็นไทย 3 ซอฟต์พาวเวอร์ ความหมายของความเป็นไทยและเอกลักษณ์ไทย ความเป็นไทยก็คือการแสดงอัตลักษณ์หรือตัวตนของคนไทยที่แตกต่างจากคนเชื้อชาติอื่นๆ ซึ่งในความเป็นจริงนั้นมีการปรับเปลี่ยนและพัฒนาให้มีความแตกต่างตั้งแต่สมัยอยุธยาจนมาถึงปัจจุบัน วัฒนธรรมเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถแสดงออกผ่านดนตรี วรรณกรรม จิตรกรรม ประติมากรรม การละครและภาพยนตร์ อาจจะรวมถึงการบริโภคและสินค้าบริโภค วัฒนธรรมเป็นรูปแบบของกิจกรรมมนุษย์ และโครงสร้างเชิงสัญลักษณ์ที่ทำให้กิจกรรมนั้นเด่นชัด และมีความสำคัญ แนวคิดสำคัญของวัฒนธรรมก็คือทฤษฎี Parallelism และทฤษฎี Dysfunctionism เอกลักษณ์ไทยคือสิ่งที่บ่งบอกความเป็นชาติไทยได้อย่างชัดเจน ได้แก่ 1 ภาษาไทย คือภาษาพูดที่ใช้สื่อสารกันได้อย่างเข้าใจ ถึงแม้จะมีสำเนียงที่แตกต่างกันไปบ้างแต่ละพื้นที่ รวมถึงการใช้ศัพท์กับบุคคลในระดับต่างๆ และอักษรไทยที่ใช้ในภาษาเขียนโดยทั่วไป พ่อขุนรามคำแหงมหาราชได้ประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 1826 มีพยัญชนะ 44 ตัว 21 เสียง สระ 21 รูป 32 เสียง วรรณยุกต์ 5 เสียง คือเสียงสามัญเอกโทตรีจัตวา ภาษาไทยดัดแปลงมาจากบาลีและสันสกฤต คนไทยมีภาษาของตนเองและมีอักษรไทยเป็นตัวอักษรประจำชาติ อันเป็นมรดกล้ำค่าที่บรรพบุรุษได้สร้างไว้ ซึ่งเป็นเครื่องแสดงว่าไทยเราเป็นชาติที่มีวัฒนธรรมสูงส่งมาแต่โบราณกาล และยั่งยืนมาจนปัจจุบัน คนไทยผู้เป็นเจ้าของภาษาควรภาคภูมิใจที่ชาติไทยใช้ภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติมากว่า 700 ปีแล้ว และจะยั่งยืนตลอดไปถ้าทุกคนตระหนักในความสำคัญของภาษาไทย นี่ตัวอักษรไทยทั้ง 44 ตัว การแต่งกาย ถึงแม้ว่าในปัจจุบันการแต่งกายของชาวไทยจะเป็นสากลมากขึ้น แต่ก็ยังคงเครื่องแต่งกายของไทยไว้ ในโอกาสสำคัญต่างๆ เช่นในงานพระราชพิธี งานที่เป็นพิธีการหรือในโอกาสพบปะสังสรรค์ระหว่างผู้นำ พิธีแต่งงานเทศกาลและงานประเพณีที่จัดขึ้น หรือในกิจกรรมต่างๆที่ต้องการแสดงให้เห็นถึงความเป็นไทยอย่างชัดเจน ในบางหน่วยงานของราชการมีการรณรงค์ให้แต่งกายในรูปแบบไทยๆด้วย ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี นี้เป็นการแต่งกายของภาคกลาง การแต่งกายของภาคเหนือ การแต่งกายของภาคใต้ การแต่งกายของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 3. การแสดงความเคารพด้วยการไหว้และกราบ 4. สถาปัตยกรรมเห็นได้จากชิ้นงานที่ปรากฏในศาสนสถาน โบสถ์วิหาร ปราสาทราชวังและอาคารบ้านทรงไทย 6. ดนตรีไทย กีฬาไทย และการละเล่นพื้นเมืองต่างๆ กิจกรรมการอนุรักษ์ความเป็นไทยมีแนวทางสำคัญดังนี้ 1. รักษาสืบทอดวัฒนธรรมของชาติ และความหลากหลายของวัฒนธรรมไทยท้องถิ่นให้อยู่อย่างมั่นคง 2. สร้างค่านิยมจิตสำนึกให้ตระหนักในคุณค่าของวัฒนธรรมและภูมิปัญญาไทย 3. นำทุนทางวัฒนธรรมของประเทศมาสร้างคุณค่าทางสังคมและเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ 4. บริหารจัดการองค์ความรู้ด้านศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม ซอฟต์พาวเวอร์ เป็นคำที่ถูกบัญญัติครั้งแรกโดยดร.โจเซฟ เนย์ จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด มีความหมายว่าการทำให้ผู้อื่นต้องการและยอมรับอย่างเต็มใจ ซอฟต์พาวเวอร์เป็นอำนาจในการโน้มน้าวที่มีวัฒนธรรมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อน รวมทั้งมีสิ่งสำคัญอีก2ประการที่ช่วยให้เกิดผลสำเร็จนั่นคือการสร้างให้เกิดคุณค่า และต้องมีความต่อเนื่องเป็นปัจจัยสำคัญ สำหรับประเทศไทย ซอฟต์พาวเวอร์ที่แสดงถึงความเป็นไทยและเป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติเป็นอย่างดีได้แก่ ชุดไทย ชุดนักเรียนไทย กางเกงมวยไทยกางเกงช้าง หรือกางเกงกีฬามวยไทย อันนี้คือกางเกงช้าง ประเพณีสงกรานต์ อาหารไทย รถตุ๊กตุ๊ก จบหน่วยที่ 4 กิจกรรมความเป็นไทย รายวิชากิจกรรมลูกเสือวิสามัญ 1 ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในหนังสือเรียนพร้อมทั้งทำแบบฝึกหัดท้ายหน่วย แล้วก็ฝึกปฏิบัติในใบงานด้วยนะครับ